ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงานวันออกพรรษานะครับ งานวันออกพรรษา บั้งไฟพญานาคนี่เลยครับท่านผู้ชม ที่นครเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเขาจัดยิ่งใหญ่กันจริงๆครับปีนี้ท่านผู้ชมครับ เอาบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมเข้าไปในบริเวณงานนะครับนี้จะเป็นประตูนะครับเป็นประตูเข้าไปสู่ในบริเวณงานเอาข้างในจะเป็นยังไงตามบ่าวบึงกาฬไปนะครับบ่าวบึงกาฬก็คงจะไม่พูดอะไรมากมายนะครับเสียงมัน ซาวแท็กมันเยอะเหลือเกินนะครับอ้าวไปกับบ่าวบึงกาฬเลยอันนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ไปเลยครับไปเลย เป็นทางเข้านะครับทางเข้างานนะครับท่านผู้ชม
สาวๆเป็นคาวบอยแสดงว่าต้องมีแฟนมีคาวบอย
ทางเข้าก็เป็นประตูนะครับ
อะไรนะห่วง
เปิดประตู 13 ปีเปิดประตูสู่นครนาคาจังหวัดบึงกาฬนะครับประตูเขียนเอาไว้สวยงามมากๆเลยประตู นะครับ
เหมือนแฝดเลยเหมือนแฝดเลยอ่ะเตรียม
ได้ค่ะ
อาจารย์สิริวัลก่อนเลยครับ
เชิญอาจารย์สิริวัลก่อนเลยค่ะ
พอเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับบนเวทีนะครับกำลัง จะมีการเต้นรำร้องเพลงกันเต้นรำกันนะครับนู้นบนเวทีนั่นเลยนะครับ
เมื่อกี้นี้
นานๆจะเห็นครูนาฏศิลป์พูดคำนี้นะ
บอกว่าเต้นรำแบบคาวบอย
เมื่อกี้เกือบลืมตัวเห็นกองเชียร์ลืมว่าเป็นกรรมการ กำลังจะลุกขึ้น ด้วย ค่ะก็คือชื่นชมนะคะทีนี้
ปีนี้จังหวัดบึงกาฬ หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬนะครับจัดงานยิ่งใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชมข้างนอกแทบไม่มีที่จอดรถเลยนะครับ อันนี้เต้นนะครับเต้นรำแบบคาวบอยนะครับ คนก็แน่นเลยคนมาดูมาชมกัน อันนี้จะเป็นเวทีการแสดงครับ เนืองแน่นเต็มไปด้วยคนเลยนะครับท่านผู้ชม เวที จากเวทีไป ก็จะพาท่านผู้ชมไปดู ชมความงามของอุโมงค์ไฟฟ้านะครับอุโมงค์ไฟนะครับ โน่นเลยครับท่านผู้ชม
เอาไว้รอเปรียบเทียบนะคะ
นี่เลยนี่เลยอุโมงค์ไฟนะครับ
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์สิริวัลครับ
เห็นเขาบอกว่าเป็นลานหิมะอะไรประมาณนี้ตรงนี้นะ
นะต่อไปท่านไหนดีครับอาจารย์อาจารย์
นี่เลยนะครับ
ให้พี่ก่อน
เก๋ไกลนู้นไกลๆไกลๆเลยเข้าไปหน่อยก็จะเป็น
ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจนะคะ
อุโมงค์ไฟนะครับ เดี๋ยวตามไปครับท่านผู้ชม
ท่ามาก็สุดยอด นะคะประทับใจมาก แล้วก็มี ไอ้ท่ารำอะค่ะที่สอดคล้องกับเพลง เหมาะมากเลยค่ะชื่นชมนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
คนเยอะนะ
อาจารย์วิษณุครับเชิญครับ
ก่อนอื่นอันดับแรกขอพูดคำว่าขนลุกนะครับขนลุกมากเพลงเปิดขึ้นมาคือขนลุก I love ครับ I love คุณทักษิณรู้หัวเพลง แต่ขอเพิ่มเติมช่วงท้ายนะครับเมื่อเราใส่รองเท้าส้นส้นนะครับคือ ระวังนิดนึงนะครับอย่าให้ พลาดเทคโนโลยีนี้ไปเพราะว่า
ไปใกล้หน่อยจะสวยขนาดไหนอุโมงค์ไฟ
การร้อง กล้ามเนื้อ
นะครับ
เราคอนะครับแล้วเราก็จะมีการพากนะครับช่วงหลังๆเนี่ยจะมีการพากนะครับพากเล็กน้อยนะครับก็ถือดีมาก
อุโมงค์ไฟ ข้างในคงไม่เข้าไปนะ ดูข้างนอกเอานะครับ ถึงจะสวยงาม นี่เลย เป็นซุ้มอุโมงค์ไฟนะครับ สวยงามมากๆเลย ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งปีที่แล้วก็ไม่ใหญ่โตขนาดนี้นะครับสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬจัด ปีนี้โอ้ใหญ่โตมากๆเลยครับท่านผู้ชม จัดงานได้ใหญ่โต
เราได้รับความรู้แล้วก็ทราบมาว่า พัฒนาการ ต้องขอบคุณท่านนายกมานะครับที่เปิดโอกาสนะครับที่ทำให้คนเราได้เห็นภาพนะครับได้ความสามัคคีนะครับแล้วก็สร้างแสงสวย ถ้าไม่มีนี้ไม่เกิดขึ้น อันนี้เป็น การที่โชว์ทักษะและมีโอกาสในการสร้างสรรค์ของเราแล้วก็อีกหนึ่ง ที่จะต้องมี
จะเริ่ม มีปัญญาพาพอน้องโภชนา
สวยนะครับ อุโมงค์ไฟเสียงสีสวยงามมากๆเลย ยังไม่พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ อีก2คืนนะครับเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ สำหรับงาน บั้งไฟพญานาคออกพรรษาที่นครเมืองบึงกาฬนะครับ ท่านผู้ชม พรุ่งนี้มะรืนนี้ยังมาเที่ยวชมกันได้นะครับ พี่น้องครับ จากซุ้มไฟแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปดู ร้านค้าร้านขายกันนะครับ ขายข้าวขายของ ขายของ อยู่ของกินเนี่ยนะครับ เต็มไปหมดเลย ยาวด้วย พอๆกับตลาดเลยนะครับ นี่เลยมาจาก ซุ้ม ไฟมาสู่ ตลาดนะครับ คนเยอะแยะเลย ขายก็คงจะขายดับขายดีนะครับ ก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดก็อันนี้ก็จะมาช่วยกันนะครับ งานก็เลยดูแล้วก็โอ้ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ คนก็มาหา จับจ่ายซื้อของนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินกันนะครับท่านผู้ชมครับ คนแน่นเลยนะครับ ตลาด วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ วันออกพรรษาแท้ๆก็ วันไหนอะบั้งไฟพญานาคพรุ่งนี้หรือวันไหนกันแน่นะครับ วันที่15ค่ำนะครับ บ้านเรา15ค่ำก็วันที่17เอาเลยนะครับ บั้งไฟขึ้นวันที่17นะครับ บั้งไฟพญานาคขึ้นวันที่17นะครับ แต่ประเทศลาวเขาขึ้นก่อนหรือยังไงหรือขึ้นที่หลังเราอะ คนเยอะครับท่านผู้ชมครับ คนเยอะจริงๆเลยตลาดนะครับ เดี๋ยวบนเวทีพอดึกๆหน่อยก็จะมีดนตรีหมอลำนะครับ มีดนตรีหมอลำมาเฉลิมฉลอง อันนี้วงอะไรไม่รู้นะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมไว้พบกันคลิปหน้านะครับ
ได้กินของหวานซะแล้วเนาะ
ไม่ได้กินขนมกินเค้ก